ครับก็สวัสดีสื่อมวลชนแล้วก็ ทุกท่านนะครับผมก็เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับตำบลนาป่าตำบลดอนหัวฬ่อหนองไม้แดงแล้วก็หนองตำลึงนะครับ ก็วันนี้นะครับที่มายื่นหนังสือนะครับถึงกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับ ผมเองก็อยากจะได้รับ ข้อมูลนะครับต่างๆจากทางกรมทางหลวงนะครับผมถึงเรื่องงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างของโครงการนะครับแล้วก็ รวมไปถึงการ ประชาสัมพันธ์นะครับที่ เราขาดการ รู้ข้อมูลจาก กรมทางหลวงในการที่จะมีการเวนคืนที่ดินทำกินของประชาชนในพื้นที่ทั้ง4ตำบลนะครับตอนนี้ประชาชนทุกท่านนะครับก็ มารวมตัวกันนะครับ มาแสดงเจตจำนงนะครับว่าพวกเราไม่เอาการเวนคืนที่ดินทำกินทุกกรณีนะครับรวมถึงการ ทำสะพานข้ามแยกนะครับผมที่อาจจะส่งผลต่อ เศรษฐกิจของชุมชนในอนาคตด้วยครับ ทั้งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มากันอยู่ ทุกคนตรงนี้นะครับก็มายืนยันแล้วนะครับว่าเราไม่ต้องการการเวนคืนที่ดินและการพัฒนาเมืองที่มองข้ามคนทุกคนนะครับผมยังไงก็อยากจะฝากถึงคณะกรรมาธิการนะครับช่วยติดตามเรื่องนี้นะครับผมให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการออกแบบพัฒนาเมืองของพวกเราทุกคนนะครับผมในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนนะครับก็อยากจะมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราต้องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองของพวกเรา นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนที่คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับก็ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับก็ จะนำเรื่องดังกล่าวครับบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของคณะกรรมาธิการเรานะครับเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็หาทางออกให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับจากที่ผมอ่านข้อร้องเรียนในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าปัญหาหลักๆเนี่ยน่าจะสรุปอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการในการก่อสร้างทางข้ามแยก ประการแรกเนี่ยเข้าใจว่าคนในพื้นที่มีเสียงทักท้วงเข้ามานะครับว่ากระบวนการในการรับฟังความเห็นที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้ทั่วถึงครับมีประชาชนหลายคนที่ได้รับผลกระทบที่อาจจะไม่รับรู้ถึงขั้นตอนดังกล่าวก็เลยไม่ได้มีเวทีในการสามารถไปแสดงความเห็นได้ตามที่ควรจะเป็นครับประการที่2เนี่ยก็เข้าใจว่าเจตนาของโครงการนี้เนี่ยมีการให้เหตุผลว่าต้องการจะแก้ปัญหาการจราจรในพื้นที่แต่ก็เข้าใจเช่นกันว่าทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็มองว่ามันมีทางเลือกอื่นๆที่สามารถใช้ได้ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเช่นกันโดยไม่จำเป็นต้องใช้ ทางออกที่เป็นการสร้างทางข้ามแยกตามที่ได้มีการ ตั้งไว้โดยหน่วยงานครับ ส่วนประการที่3เนี่ยก็เข้าใจว่าโครงการนี้เนี่ยหากเดินหน้าไปถึงการก่อสร้างจริงๆเนี่ยก็จะนำไปสู่การเวนคืนและก็การกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จำนวนมากครับดังนั้นอันนี้ก็เป็น3ข้อกังวลที่เราได้รับเรื่องไว้ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา สืบค้นข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็หาทางออกร่วมกันในชั้นกรรมาธิการครับ ผมแชร์เพิ่มเติมแบบนี้ครับว่าการแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่ามันมีทั้งเฉพาะหน้ากับระยะยาวเฉพาะหน้าเนี่ยยังไงผมคิดว่าเดี๋ยวการเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถนำไปสู่การหาทางออกในประเด็นนี้ได้ครับแต่ในระยะยาวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คณะกรรมาธิการพยายามจะดำเนินการอยู่นะครับคือการทำข้อเสนอเกี่ยวกับการปรับปรุงระเบียบของสำนักนายกเกี่ยวกับการรับฟังความเห็น ซึ่งเป็นระเบียบที่มีมาตั้งแต่ปี 2548 นะครับแล้วก็ทำให้เราความจริงได้รับเรื่องร้องเรียนในลักษณะแบบนี้มาบ่อยครั้งในกรรมาธิการเรานะครับว่าการดำเนินโครงการที่กระทบต่อคนพื้นที่เนี่ยกลายเป็นว่าคนในพื้นที่นั้นบางทีไม่ได้รับรู้หรือว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการไปแสดงความเห็นนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราจะ ก็ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนที่สละเวลาในการเดินทางมาในวันนี้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะดำเนินการ